สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงหน่อไม้น้ำใบย่านางกันนะคะ วัตถุดิบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหลังบ้านเรานะคะ ก็มีเห็ดมีหมูที่เราซื้อมา แล้วก็มีหน่อไม้ที่เราไปเก็บมา อันดับแรกนะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ น้ำใบย่านางที่เราปั่นแล้วก็กรองมาแล้ว จากนั้นก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ พริกก็จะมีแค่พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ พอน้ำใกล้จะเดือดเราก็ใส่กระดูกหมูไปก่อนเลย จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ไปสักสองต้นค่ะ น้ำเริ่มเดือดใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เราอย่าเพิ่งคนนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดๆให้หน่อไม้มันเริ่มสุกก่อน ไม่งั้นมันจะขมนะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้เลยของแซ่บ ก็หน่อไม้น่าจะสุกแล้วเราก็คนได้นะคะ อย่าเพิ่งคนตอนที่ใส่ลงไปครั้งแรกนะคะ ไม่งั้นหน่อมันจะขมนะทุกคน เราก็ตักฟองออก ตักออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมหมูหั่นชิ้นลงไปนะคะ แล้วเราก็ตั้งไว้จนกว่าหมูจะสุก หน่อไม้จะสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ที่มีบ้านเรามีเห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักจากหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็มีชะอมกับยอดมะรุมสองอย่าง แล้วก็ใส่ลูกโดดไปอีกนิดนึง ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีใบมะกรูดแล้วก็ใบแมงลักนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้น้ำใบย่านางของเรานะคะ คุณแม่ชอบมากเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ